ชื่ออะไรคะ
น้องวัวค่ะ
พูดดังๆสิ
น้องวัวค่ะ
น้องบัววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
นางงามค่ะเอ้า
พูดดังๆสิ
ทำไมมันปิดผมล่ะ
เออเอาเอาพูดดังๆน้องบัวโตขึ้นจะเป็นอะไรคะ
นางเงือกค่ะ
จะเป็นนางเงือกเหรอคะ
ค่ะ
เป็นนางเงือกหรือเป็นนางงามคะ
เป็นนางเงือกค่ะ
น้องบัวจะเป็นนางเงือกได้ยังไงอะ
ก็นางเงือกมันสวยนะ
อะไรนะ
นางเงือกมันสวยกว่านางงามนะ
จริงเหรอ
จริง
นางงามสวยกว่านะ นางงามสวยที่สุดเลยนะ วันนี้น้องบัวผมยาวเหรอคะ
แล้วทำไมอันนี้มันติดผมล่ะ
แล้วถ้าออกถ้าออกมันก็ชีเดอจีเอาใช้ไว้อย่างนี้แหละ
เอาบอก
เออ เห็นไหมนี่มันเริ่มจะชีเดอแล้วนี่ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าน้องบัวไม่ใช่ผมยาวจริง น้องบัวไปไหนมาคะ
อ๋อบวกไว้ข้างหลัง
ถามดูซิว่าอยากเล่น FaceTime กับน้องบัวไหมคะ อันนี้โชว์ อันนี้ถือ อยากเล่น FaceTime กับน้องบัวไหมคะ
น้องอยากเล่นเวทานกับน้องวัวไหมคะ
มีพินอยากได้พินน้องบัวไหมคะ บอก
อยากได้ปีนน้องวัวไหมคะ
น้องบัวใช้บีบีนะคะ
น้องวัวใช้วีวีนะคะ
บีบีแบ็กกับบีบีบลูเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
น้องบัวรู้จักเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ่า พูดดังๆสิคะ พูดดังเข้าไป บอกว่าน้องบัวจะไปแล้วนะ
น้องวัวจะไปแล้วนะ
ไปไหว้พระจันทร์เหรอ
ไม่
พูดลาวสิอ่ะสวัสดีภาษาลาวสิ
เอาเอาหน้านี้ดีกว่านี่
เหรอ อ่ะสวัสดีค่ะภาษาลาวเบิ่งอ่ะ
เอาหน้าขาวๆนี่แหละ
บอกลาวจิล่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อหยังคะ ซื้อหยัง
เอาหน้านี่
เอาหน้านี่หน้าหยังล่ะ
เอาหน้าขาว
บ่ใหญ่ขึ้นสิเป็นหยัง
นางเงือก
มื้อนี้ได้ไปโรงเรียนบ่
ไป
บ่กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ข้าวกับปลาหมึก
ปลาหมึกบ่บ๊ายบายค่ะสันบ๊ายบายกล่องเนี่ย
บ๊ายบาย
ไปแล้วเด้อ
ไปเราเด้อ
ไปพอกันไหมเด้อจ้า
ไปขอใหม่เด้อ
พูดดังๆพูดดังๆพอกันไหมเด้อจ้าพูดดัง
พอกันใหม่เด้อจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บอ่า
ก็ได้เอา